เจนุกนิกค่ะ ก็กลับมาพบกับ True Life TV นะคะ True Life TV ปีนี้นะคะก็ขอให้ช่องนี้นะคะอยู่กับเราไปนานๆ แล้วก็พัฒนาสิ่งดีๆ ให้เราได้ชมรายการดีๆ กันอีกต่อไปเรื่อยๆนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแป้งและรายการ Travel Gang อีกแล้วนะคะ นี่เพื่อนของแป้งเพิ่งจะส่ง message มาบอกว่าให้แป้งพาไปเที่ยวแบบ Extreme Extreme หน่อย คือออกแนวท้าว่าสาวชิลๆอย่างแป้งเนี่ย ที่ชอบเที่ยววัด เที่ยวชุมชน รักธรรมชาติจะพาไปเที่ยวอย่าง Extreme ได้มันแค่ไหน
ผมชื่อเมฆครับ ผมเป็นเพื่อนกับแป้งตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับ แป้งเขาเป็นสาวชิลอย่างนี้มานานแล้วครับ แต่วันนี้ครับแม่อยากจะรู้ครับ ว่าสาวชิวๆอย่างแป้งจะพาเมฆมาเที่ยวที่ที่มันๆได้มากสุดขนาดไหน
ค่ะนี่เลยก็ต้องทำการหาข้อมูลกันนิดหน่อยนะคะ travel.truelife.com นี่ก็คือเว็บโปรดของแป้งเลย กีฬาตอนนี้ที่กำลังฮิตนะคะ ที่หัวหินก็คือ kiteboarding เรียกว่าเป็นกีฬาสุด extreme แล้วก็ กระโดดหอสูงดีไหมแป้งว่าเมฆน่าจะทำได้ เอะแต่ถ้าเมฆเขาไปเล่น kiteboarding ในทะเลสวยๆ หาดทรายขาวๆ แล้วแป้งจะทำอะไรล่ะคะ สาวชิลอย่างแป้งแป้งว่าไปตลาดน้ำหัวหินดีกว่า น่าจะชิลๆดีเหมือนกัน ไปรอเมฆเขาเล่น kiteboarding ค่ะ ช่วงนี้กำลังปลายฤดูหนาว ลมด้านอ่าวไทยกำลังมางั้นแป้งพาเมฆไปหัวหินดีกว่า ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย แม้ถ้าไปถึงหัวหินทั้งทีก็ไม่ควรพลาดกับ kiteboarding กิจกรรมทางน้ำที่มันสุดๆ แป้งรับประกันว่าเมฆคงต้องถูกใจแน่ๆเลย อีกที่หนึ่งที่เราจะไปกันก็คือการกระโดดหอสูงที่ค่ายนเรศวร กับความสูงที่รับประกันว่าเสียวสุดๆ แน่ๆ 34 ฟุตค่ะ โปรแกรมวันนี้ที่เราจะไปเที่ยวกันเริ่มด้วยการกระโดดหอสูงที่ค่ายนเรศวรซึ่งอยู่ใกล้ๆกับพระราชนิเวศมฤคทายวันแป้งแนะนำว่าก่อนไปควรติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ ที่ที่ 2 ที่เราจะไปก็คือกิจกรรมสุด extreme อย่าง kiteboarding ที่ Kiteboarding Asia และที่ที่แป้งจะหนีเมฆไปเที่ยวก็คือตลาดน้ำแห่งใหม่ของหัวหินอย่างตลาดน้ำหัวหินที่อยู่ซอยหัวหิน 112 ค่ะ ถึงแล้วเมฆเนี่ยแหละที่ที่แป้งจะพาเมฆมาทดลอง เล่น
เรามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
มาทาสีมั้งเห็นไหมเหลืองๆดำๆเนี่ยไปเอาไม้มา
สีเขาทาเสร็จแล้วนี่ เฮ้ย
ไม่ใช่จะพามากระโดดหอสูง
เอาจริงดิ
นอกจากกีฬาทางน้ำ เราก็ยังมีการกระโดดหอสูงให้แบบว่าท้าทายความสามารถท้าทายจิตใจถ้าคนไม่กล้ากระโดดไม่ได้
เอาจริงดิ
ก็เบาๆความสูงแค่ประมาณ34ฟุตเท่านั้นเองไม่ไหวไหมคะ
34 ฟุต
ไหวไหม
ได้ข่าวว่าเป็นระยะที่เขาว่าเสียวที่สุดเนี่ย
ถ้าธรรมดาก็ไม่ให้มาไง
โอ้โห
มาทดลองจะได้ดูสีหน้าไม่ว่าเอ้ยจะกรี๊ดแต๋วแตกหรือว่าจะอะไรยังไง
แย่แล้ว เอาจริงดิโห โอเค ไป
แป้งเชื่อว่าไม่ทำได้ไหวไหมคะ
ได้
ค่ะไปกันค่ะ
ไปลอง ไป
นี่ไงคะเมฆเพื่อสร้างความมั่นใจแล้วก็กลัวใช่ไหมตอนแรก ว่าหอนี้สร้างมากี่ปีเชือกจะขาดไหมนี่แป้งมีกูร
ครับครับครับ
ู
ตรงนี้เป็นสถานีหอสูงนะครับ หอสูงนี้สูง 34 ฟุต นักจิตวิทยาคำนวณหรือวิจัยมาแล้วว่าเป็นระยะที่เสียวที่สุด
โอ้
โดดคนเดียวใช่ไหมครับ
โดดสองคนครับ
ใครบอกสองคนใครบอกสองคน
คนเดียว คนเดียว
เฮ้ย
ก็แม่บอกว่า มาที่นี่ให้จัดที่เที่ยวแบบว่า
เอาก็เป็นเพื่อน
ครับ
ทริปแบบ extreme เสียวๆแป้งก็จองไว้ที่
กันก็ต้องโดดเป็นเพื่อนกัน
ครับหอนี่มันจะยาวประมาณ
หนึ่ง
91 เมตรนะครับ ความเอียงมันประมาณ 15 องศา
เอาละค่ะแม่คะพร้อมไหมคะ
พร้อมก็พร้อมครับ
ดีมากงั้นไปกันเลยค่ะ เห็นหอสูงดูใหม่เอี่ยมแบบนี้จริงๆแล้วพี่ตำรวจเขามีการทาสีใหม่แล้วก็มีการบำรุงซ่อมแซมอยู่เรื่อยๆนะคะรับประกันความปลอดภัยค่ะกับอุปกรณ์ safety ที่สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 6,500 ปอนด์หรือเกือบ 3,000 กิโลกรัมเลยทีเดียว ไหวไหมยังไหวอยู่นะใจดีสู้เสือไว้ค่ะ
อ่ะยังไหวอยู่
ยังไม่เสียวยังไม่ถึงจุดที่เสียวจริงๆ
เดี๋ยวลอง close up หน้าใกล้ๆตอนอยู่ข้างบนนะหน้าตาจะไม่ใช่อย่างนี้
โห ยังไม่ถึงเลยเนี่ยถึงแล้ว
รู้สึกยังไงบ้างคะเมฆ
อ่ะ 34 ฟุตละ
โอ้โห พอขึ้นมาถึงรู้สึกว่าแตกต่างกับชั้นเมื่อกี้มากเลย
34 ฟุตละ
สุดยอดมากเลยครับ
สุดยอดนะมองวิวสวยเห็นไหมเจ้าหน้าที่จะต้องมี safety ด้านบนนิดนึง
อืม
เผื่อว่าน้องจะจูงพี่ลงไปด้วย ใช่ไหม
อ๋อ
เวลาปล่อยนักเรียนเราก็ต้อง safe เจ้าหน้าที่ต้อง safe ด้านบนนะคะ
ครับ
กลางไม่งั้นเดี๋ยวเกิดน้องจูงพี่ลงไปพี่ก็จะตามน้องไปด้วย
เดี๋ยวผมจูงแป้งลงไปแล้วกัน
โอ้ยงั้นหนูขออีกเชือกหนึ่ง
<laughs>
พี่คะมีบ่อยไหมคะที่แบบพอขึ้นมาแล้วเปลี่ยนใจไม่ยอมกระโดดอย่างเงี้ยค่ะ
มีเหมือนกันค่ะมีเยอะ
แล้วเราทำยังไง
บางทีสภาพร่างกายเขาไม่พร้อมอะไรอย่างนี้นะ
อืม
บางครั้งเห็นได้ข่าวมีเตะลงไปด้วย
ช่วยค่ะเขาเรียกว่าวิธีการช่วย
<laughs> อ๋อช่วย
เพราะฉะนั้นถ้า <laughs> มีอะไรสะกิดอยู่ข้างหลัง
โอเคถ้าไม่ลงก็คือ
พึงรู้ไว้ว่าแป้งช่วยเมฆนะ
ขอบคุณมากแป้งเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆแหม
ค่ะ กลัวไหมคะเมฆได้ข่าวว่าเรามีการฝึกซ้อมกันมาตอนป .4 เนาะลูกเสือเนตรนารีก็กระโดดมาแล้วนี่
หลายปีที่แล้วตอนนี้ลืมหมดแล้ว
เอาเหรอไม่ต้องกลัวไม่เป็นไรวันนี้แป้งมีคาถามาให้
มีคาถาด้วย
ก้มศีรษะ
ก้มศีรษะ
ลืมตา
ลืมตา
ปากนับ
ปากนับ
มือกระชับร่มช่วย
มือกระโชกระชับกระชับ
เริ่มพูดไม่ถูกมือกระชับร่มช่วย
มือกระชับล่มช่วย
เท้าชิดติดกัน
เท้าชิดติดกัน
เดี๋ยวนะคะพี่ปากนับนี่คืออะไรอะคะนะโมตัสสะอย่างนี้หรือเปล่า
เวลาโดดลงไป <laughs> ไม่ใช่อ่ะเวลาเราโดดลงไปเราจะนับ
ดีมาก
1000 2000 3000 4000 5000 check canopy
แต่เท้าผมก็ยาวนะครับพี่
เป็นการนับ5วินาทีจนกว่าร่มจะกาง
อ๋อค่ะ อ๋อเป็นการโดดร่มอันนี้ไม่ต้องนับ
อันนี้ไม่ต้อง
เรา
นะโม
ก็
ก็จะเรียกหาพ่อหาแม่ตอนนั้นก็ได้พ่อคะแม่คะอะไรอย่างเงี้ย
นับนะโมอย่างเดียวโอเค
โอเคพร้อมไหม
ได้ครับ โอเคครับ
เสียงหนักแน่หน่อยพร้อมไหม
พร้อมครับ
ดีมาก
โอเค
เดี๋ยวแนะนำวิธีท่าทางการโดดลงไปก่อนเนื่องจากชุดนี้มันจะไม่มีร่มช่วยอยู่ด้านหน้านะคะเราเอาร่มด้านหลังออกไปแล้วด้วยเพื่อให้มันเบาเวลาเราโดดนะเพื่อสะดวกสบายกับนักท่องเที่ยวเวลาโดดลงมานะคะใช้มือจับบริเวณนี้
ครับ ครับ อืม บริเวณนี้
จับที่เฟรมนะคะแบบที่หนึ่งเนี่ยจับที่เฟรมนี้ได้นะคะแล้วก้มศีรษะไว้หรือว่าเดี๋ยวพี่จะใช้รอกปล่อยด้านหน้าเราไม่ต้องก้มก็ได้
ค่ะ อืม
ด้านตรงๆได้เลยนะคะ
อืม
หรืออีกท่าหนึ่งก็คือเอามือจับที่สายสองสายนี้ค่ะลักษณะแบบนั้นไม่ต้องให้สุดมือเพราะเดี๋ยวพอมันกระชากแล้วมันก็จะยกแขนเราขึ้นเองนะคะเดี๋ยว
อื ม
อืม
จะเกี่ยวรอกตรงนี้ให้นะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วเราก็โดดลงไป
สุดยอด
เดี๋ยวนะ สุดยอดนี่คือสุดยอดอะไร เสียวหรือว่ากลัวสุดยอด
เสียวสุดยอด เสียวสุดยอด
ขอถามหน่อยไอ้จังหวะที่ลงมาเนี่ยอันไหนเสียวที่สุด
คือตอนลงเนี่ยเสียวมากตอนที่วูบลงมาเนี่ยเห็นภาพวูบนึกว่าจะตกแล้ว
เหมือนว่าเรากำลังจะกระโดดจากตึกใช่ไหม
ใช่ รู้เลยว่าคนที่กระโดดตึกรู้สึกยังไง
อืม
แต่ถ้าแป้งอยากรู้แป้งต้องไปลอง
ขอคิดนานๆก่อนนะ
ดีมากแป้ง
โอเคใจกล้ามากคุณผ่านค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็ไปรับอะไรนะ ใบประกาศ
ไปรับปีกโอเคไปรับปีก
รับปีกโอเค
รับปีก
เยี่ยม พอเห็นเมฆกระโดดลงมาแป้งก็โอ้โหเปลี่ยนใจนิดนึง
อย่างนี้คอยเป็นเพื่อนกันหน่อยตกลงแป้งจะโดด
ขอเปลี่ยนแนวจากชิลๆมาเป็นกระโดดหอบ้าง
ตกลงแป้งจะโดด
น่าจะสนุกดี
อ่ะมอบอาวุธ
โอเค มีอะไรจะแนะนำไหม
ท่องนะโม
นะโมอะไร
ใช่ทำประกันยัง
นะโมทำแล้วไม่ต้องห่วง
<laughs> โอเค
ไปกันค่ะ
งั้นไป
ถ้าตัดสินใจได้แล้วบอกพี่พร้อมไหม โดดไม่โดด
อ้า อุ้ย
มองวิวสูงอย่าไปมองข้างล่างมองต้นไม้สูงๆอย่าไปมองข้างล่างสิ
อ้า เฮ้ย เฮ้ย จะดีเหรอ
ยืนตรงกลางดีสิตัดสินใจโดดนะ
ว้า
นับ1 2 3แล้วก็โดดไปเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาเบรกก่อน
อ้า
มองวิวสูงๆพร้อมนะคะ1
อ้า
2 3โดด
เดี๋ยวก่อน
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน1
1 2 3
2 3ไปเลย
Travel Gang รู้แล้วว่าจังหวะที่มันตัดสินใจยากที่สุดคือจังหวะที่เราจะก้าวลงมา คือถ้าเราเป็นคนที่มองแล้วให้กำลังใจเพื่อนมันก็แบบเอ้ยสู้ๆเราก็ทำได้แค่นั้นแต่ถ้าเป็นคนที่จะต้องมากระโดดเองก็ ขอให้ใจกล้าในช่วงแรกๆแล้วก็จะกรี๊ดหวาดเสียวดีค่ะ คุณจะไหวไหมเนี่ย
ก็ต้องลอง
แต่ว่าไม่ไหวบอกได้นะ กลับบ้านก่อนยังทัน
เฮ้ยโอ้โหอย่างนี้มันหยามแล้วโอ้โหต้องลองต้องลองต้องลองไปดู
ใจสู้ปะใจสู้ไหม
แล้วจะเชื่อของไหนดี
รู้ลึกรู้จริงด้วยกูรูแอปพลิเคชันสิครับ ผมจะตามอัปเดตให้คุณทุกที่ แล้วพบกับ 40 กูรูชื่อดังคอยเติมเต็มให้คุณที่นี่ พิเศษลูกค้า True Move H ดูฟรี 3 เดือนวันนี้ถึง 29 กุมภาพันธ์นี้ ชีวิตอิสระชีวิต True Move H
ปาร์ตี้คืนนี้ชุดไหนดีนะ
ไม่อยากตกเทรนด์ ให้กูรูแอปพลิเคชันแนะนำได้นะคะ
และพบกับ 40 กูรูชื่อดัง คอยเติมเต็มให้คุณที่นี่
พิเศษลูกค้า True Move H ดูฟรี 3 เดือน วันนี้ถึง 29 กุมภาพันธ์นี้
ชีวิตอิสระชีวิต True Move H.